สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่ให้กำลังใจป้าเดือนตลอดมานะคะ ขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์อุ้ยขอบคุณทุกๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนนะคะ ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู้ผู้สู้คนนะพี่น้องเนาะที่ซอยมาเป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมาเนาะซอยมาฟังป้าเดือนเมามอยแล้วก็ <laughs> กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป้าเดือนเนาะทุกๆกดไลค์กดแชร์นั่นคือกำลังใจของป้าเดือนขอให้สู้ผู้สู้คนอยู่ดีมีแห้งสุขภาพแข็งแรงสู้คนเนาะพี่น้องจ๋า <laughs> เอ่อวันนี้นะคะป้าเดือนก็อยากจะมาเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งให้ฟัง เรื่องเรื่องนี้เนี่ยเป็นพี่สาวของป้าเดือนเองนะคะ เป็นพี่สาวของป้าเดือนเองเนาะแต่ก็หลายปีมาแล้วเรื่องนี้เกิดขึ้นมานานมากแล้วเนาะนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็อายุมากกันไป <laughs> ทั่วหน้า <laughs> นะคะสมัยโน้นเนาะพี่สาวป้าเดือนก็ได้พบกับแฟนเขาที่เมืองไทยนี่แหละ แล้วทีนี้เขาก็อยู่กินกันหลายปี ทีเนี้ยแฟนแฟนเขาน่ะไปทำงานที่เมืองไทยนะคะ แฟนเขาไปทำงานที่เมืองไทยแล้วก็เขาก็เจอกันแล้วก็อยู่กินกันมาหลายปี เสร็จแล้วพองานเสร็จเขาก็จะต้องกลับบ้านแฟนพี่สาวก็คือจะต้องกลับบ้านนะคะ แล้วทีเนี้ยเขาก็บอกกับพี่สาวป้าเดือนว่า ให้เธออยู่บ้านนะ เธอคอยฉันอยู่ที่นี่ เมื่อฉันกลับไปถึงโน่นแล้วอ่ะเดินเรื่องทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ฉันจะรีบกลับมาหาเธอนะคะ แต่ตอนนั้นเงินเดือนเขาไม่เยอะนะคะ เขาเป็นแค่ทำงานอะไรอะทำงานเขาเรียกอะไรอะภาษาฝรั่งป้าเดือนก็ไม่รู้เนาะเอาเป็นง่ายๆก็คือไม่ใช่พนักงานประจำก็แล้วกันเนาะนะคะ แต่ถ้าไปแล้วก็คือหมดสัญญาก็คือหมดสัญญากันเลย เงินเดือนก็ไม่เยอะเนาะในสมัยโน้นเนาะนะคะเอ่อแล้วทีเนี้ยเอ่อเขาก็กลับไปเขาก็บอกให้ทางนี้คอยว่าเขาจะมารับ คอยแล้วก็คอยอีกคอยแล้วก็คอยอีกก็ไม่มารับนะคะ จนวันเวลาผ่านไปเป็นปีสองปีเลยนะ พี่สาวป้าเดือนก็กลับมาอยู่บ้านกับพ่อกับแม่เนาะก็คอยว่า <laughs> สามีจะมารับใช่ไหมล่ะ ทีนี้คอยนานเข้าก็ไม่ไม่ไม่มารับจดหมายก็ไม่มีมา จดหมายมาสองสามฉบับก็บอกว่าแต่คอยคอยคอยหลังจากนั้นก็หายไปเลยก็ไม่คอยเนาะนะคะ ก็ก็ไม่มีจดหมายมาอ่ะพี่สาวป้าเดือนก็คิดว่าอ่าเขาไม่มารับแล้ว ก็เลย <coughs> ไม่รู้ว่าจะทำยังไงก็คิดว่าเขาไม่คงไม่ไม่มาหาไม่มาหากันอีกแล้วเนาะนะคะ ทีนี้ อ่า พี่สาวป้าเดือนก็เขาก็คิดว่าเขาอยากจะมีแฟนใหม่เพราะว่าอ่าแฟนเขาไปแล้วไม่กลับมาเขาก็อยากจะอ่า อะไรอะดูแลชีวิตของเขาเองเนาะนะคะพออยู่มาไม่นานเขาก็มีจดหมายส่งมาบอกว่า ฉันจะมารับเธอนะ แล้วให้เธอเตรียมตัวคอยฉัน อ่าวันที่เท่านี้ถึงนี่ถึงวันที่เท่านี้เท่านี้เนาะอ่าแล้วฉันจะมารับเธอเขาก็พูดอย่างนั้นนะคะให้เตรียมตัวไว้อุ้ยก็ดีใจสิคะพี่สาวว่าโอ๊ยอ่าเธอก็บอกว่าอุ้ยเนี่ย แฟนฉันจะมารับแล้วนะฉันจะได้ไปอยู่กับแฟนที่แล้วนะที่อเมริกา รู้ไหมคะว่าความดีใจนะมันมากมายแค่ไหนเนาะทีนี้ <laughs> ป้าเดือนจะเล่าให้ฟังเนาะทีนี้ วันนั้นก็มาถึงเนาะวันนั้นก็มาถึงแล้วเขาก็มารับกลับไปอยู่ด้วยกันที่อเมริการะหว่างการเดินทางอ่ะอ่าพี่น้องจ๋าใครจะไปรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นเนาะใน <laughs> ในทุกๆเอ่อวินาที เขาก็เธอก็จะคิดแต่ว่า ฝรั่งน่ะเขาจะมีเงินอยู่ตลอดเวลาฝรั่งเดี๋ยวเขาก็มีเงินให้เดี๋ยวเขาก็มีเงินให้ใช่ไหมล่ะเพราะว่าเงินน่ะอ่า วันที่เขาจะบินกลับเงินก้อนสุดท้ายที่เขามีอ่ะเขายัดใส่ให้มือมือให้แฟนเขาใช่ไหมล่ะ ฝรั่งมายัดใส่มือให้ให้แฟนเขาให้เป็นคนถือเงินนั้นไว้อ่าแล้วเมื่อไปถึงอ่าอ่าที่ไหนๆหรือเราจะได้มีเงินเนี่ยกินข้าวเพราะด้วยความไว้วางใจของของฝรั่งที่ให้ไว้ให้กับเมียเขานะคะทีนี้อ่าก็ พอไปถึงสนามบินน้องๆพี่น้องไปส่งกันก็สมัยก่อนบ้านเราก็มีแต่อะไรอะถ้าพูดกันง่ายๆก็คือ บ้านเราจนเนาะไม่มีเงินแม้กระทั่งค่ารถที่จะไปเยี่ยมหรือจะไปส่ง ญาติพี่น้องที่จะไปต่างประเทศก็ไม่มีนะคะแล้วอีกอย่างเนี่ยอาจจะทำยังไงล่ะทีเนี้ยไปส่งพี่ๆกันแล้วขากลับไม่มีค่ารถกลับบ้าน ไม่มีค่ารถกลับบ้านแล้วทีนี้จะทำไง พี่สาวก็เห็นว่าแฟนน่ะยัดมือใส่ยัดเงินใส่มือให้แกแกไว้ในกระเป๋าแกก็เปิดเงินในกระเป๋าน่ะยื่นให้น้องความรีบเพราะว่าจะต้องเข้าไปในรีบมั่งเงินนั้นก็ขาด <laughs> เงินนั้นก็ขาดครึ่งหนึ่งให้น้องอีกครึ่งหนึ่งเอาติดกระเป๋าไป <laughs> ทีนี้ พอไปถึง พอไปถึงอ่า แอบพอไปถึงที่อ่ายังไม่ถึงอเมริกาเพราะเครื่องบินจะต้องหยุดพักเนาะนะคะเขาไม่ได้ไปไอไอสายการบินตรงเลยเขาก็ไปหยุดพักที่ประเทศไหนอะป้าเดือนก็ไม่รู้ตอนนั้นป้าเดือนยังเด็กอยู่เนาะทีนี้แฟนก็กลับมาถามว่านี่เธอเงินที่ฉันให้เธอไว้น่ะ เอามาแล้วเราจะกินข้าวกันเพราะว่าอ่า เดี๋ยวเราจะไม่มีเงินเดี๋ยวเราจะไม่ได้กินข้าวเดี๋ยวเครื่องบินจะออกกันอยู่แล้วเนาะเขามาพักผ่อนตรงนี้เราหาซื้ออะไรกินกันก่อนก็ได้รองท้องไปก่อนอ่าสามีเขาก็บอกอย่างนั้นเนาะ เธอก็งงสิอ้าวเงินอะไรอ่ะเอาเงินที่ให้มาเมื่อกี้ยื่นให้น้องไปแล้วอ่ะ อ่ะแล้วจะเอาเงินที่ไหนมากินข้าวเธอก็เปิดกระเป๋าดูเห็นเหลืออีกครึ่งนึงอ่ะอีกอีกใบแบงค์นั้นน่ะเหลืออีกครึ่งใบ ก็เลยอ่ะยื่นให้สามีสามีก็บอกว่าเอาฉันให้เงินเธอไปไหนบอกจะให้น้องไปแล้วน้องฉันไม่มีค่ารถกลับบ้าน เอา ก็ต้องพากันไปหิวข้าวอยู่ที่ airport ของประเทศที่เครื่องบินที่เขาลงเนาะป้าเดือนก็ไม่รู้ประเทศไหนนั่งหิวข้าวกันอยู่จนกระทั่งได้ขึ้นเครื่องบินต่อไปเนาะนะคะจนกระทั่งได้ขึ้นเครื่องบินต่อเอ่อ ถึงได้ไปกินอาหารบนเครื่องบินกันนะคะเสร็จแล้ว อ่าเสร็จแล้วยังไม่พอเมื่อไปถึง อันนี้อยู่ที่ อเมริกานะคะอันนี้ป้าเดือนบอกก่อนว่าเขาอยู่ที่อเมริกาเนาะนะคะเมื่อไปถึงอเมริกาเสร็จนะคะ แฟนก็ถามเอ่อเอ่อแม่แฟนก็ถามว่าเธอเอาใครมาเอาปัญหาเกิดอีกแล้วเธอเอาใครมาบ้าน แล้วเธอไปเอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมเธอไม่มีเงิน แล้วเธอไปเอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมแม่เขาก็ด่านะด่าต่อหน้าแฟนเขาเลยเนาะนะคะทีนี้ พี่สาวป้าเดือนตอนนั้นก็ยังพูดภาษาไม่รู้เรื่องเนาะก็แค่งูงูปลาปลาภาษาอังกฤษเนาะนะคะทีนี้เราก็ไม่รู้เรื่องอ่าแฟนแกก็เลยพาเดินหนีออกไปแม่แฟนก็ตามมาราวีอยู่ไม่ได้ขาดเลยนะคะว่าเอาผู้หญิงคนนี้มาทำไมเอาเขามาแล้วมาเป็นภาระทางบ้านเราเธอเองก็ไม่มีงานทำเธอเองก็ไม่ ได้ทำงานอะไรเธอจะมาเอาผู้หญิงคนนี้มามาเป็นภาระทางบ้านเขาได้ยังไงเอาเขากลับคืนไปอย่างนี้เลยนะคะเขาพูดเนาะทีนี้อยู่ไม่นาน แฟน พี่สาวเขาก็ทำงานแล้วเนาะเขาก็ทำงานเขาก็กลับมา หาเงินหาอะไรอะเลี้ยงดูครอบครัวเขาแต่ทีเนี้ยเรื่องไม่ได้เป็นอย่างนั้นสิคะเมื่อไปถึงอเมริกาแล้วจริงอยู่ แฟนเขาอาจจะมีงานทำแล้วมีเงินเดือนเลี้ยงครอบครัวของเขาเองอยู่ดีมีสุขแล้วแต่แม่สามีไม่ได้ลดลาเลยนะคะ พอ สามีของ พี่สาวเดินออกจากบ้านไปไปทำงานแม่สามีของเขาทางเนี้ยปิดตู้เย็นหมดเลยนะใส่กุญแจไว้ด้วย ไม่ให้พี่สาวได้กินข้าวไม่ให้เขาได้ทำอะไรเลยเนาะนะคะ เธอก็อดข้าวทั้งวันเลยแล้วเธอจะกลับบ้านก็กลับไม่ได้จะกลับยังไงล่ะคนสมัยก่อนนะนะเครื่องบินมันก็ไม่ได้วิ่งร่อนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วอีกอย่างหนึ่งอะแล้วเงินน่ะที่เราจะกลับน่ะจะเอาที่ไหนในเมื่อเราเพิ่งไปใหม่ๆได้ยังไม่ถึงเดือนสองเดือนภาษาเราก็ไม่รู้เรื่องงานเราก็ยังไม่ได้ทำแม่สามีพ่อแม่พี่น้องของสามีรังเกียจข้าวปลาไม่ให้กิน แล้วอยู่ได้ยังไงอะเสร็จแล้วพอพี่เขยกลับมา พี่สาวก็บอกว่าฉันไม่ได้กินข้าวเลยนะวันนี้เอาถามบอกทำไมอะ เอาก็แม่เธออะใส่กุญแจตู้เย็นเอาไว้ทุกอย่างที่เขาทำเขาก็กินแต่เขาเขาไม่ให้ฉันกินฉันออกไปอยู่นอกบ้านนู่นน่ะคนเดียวฉันอะไปอยู่โน่นน่ะจอมปลวกมันน่ะบางจอมปลวกอยู่ทุกวันทุกวันเธอไม่รู้หรอกตรงนี้เขาก็เลยไปถามแม่บอกว่าแม่แม่ทำอย่างนี้กับเมียฉันได้ยังไงอะเขาบอก แล้วทำไมอะ ฉันบอกให้เธอเอากลับไปแล้วอะทำไมเธอไม่เอากลับไปเอาเขาไว้ทำไม ก็แม่เขาก็ด่าลูกชายเขาเนาะตั้งแต่วันนั้นมาลูกชายเขาก็เลยรู้ว่าแม่เขาไม่ชอบเมียของเขาเขาพาเมียเขาออกจากบ้านเลยนะคะออกจากบ้านเลยแล้ว ไม่มีที่อยู่ไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหนกัน ทีนี้ไปขออยู่โรงรถเก่าๆของ อ่า คนที่เคยรู้จักกันนะคะ เพื่อนที่เขาไปทำงานด้วยกันที่เมืองไทยนะคะ พ่อเขามีโรงรถอยู่เนาะเขาก็เลยพาเมียเขาเน่ะไปอยู่ในโรงรถ เอาโรงรถน่ะมาซ่อมแซมเป็นบ้านเป็นที่อยู่อยู่กันนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แม่กับเมียเนี่ยปะทะกันนะคะ ไม่อยากให้เมียที่มาอยู่อย่างกับเราแล้วต้องมาลำบากเรื่องอะไรอะเรื่องพ่อแม่เขาอีกเนาะนะคะ เขาก็เลยพาเมียเขาออกจากนั่นมาแล้วไปอยู่ด้วยกันสองคน ยังไม่พอยังตามไปราวีอีกนะคะ ยังตามไปราวีให้กลับเอาไปคืนอยู่นั่นแหละให้เอากลับส่งคืนนั่นแหละจนกระทั่งวันหนึ่งอะลูกสะใภ้กับแม่สามีได้ลงมือกันนะคะ ลงมือกัน <laughs> ลูกสะใภ้เหวี่ยงแม่สามีตกบ้าน <laughs> เนาะนะคะ แล้วหลังจากนั้นมาก็พอรู้ว่าลูกสะใภ้เอาจริงเขาก็เลยไม่กล้ามา ทำอะไรอีกเลยเนาะ นี่แหละถึงได้บอกว่าการที่เราไปอยู่ที่ไหนๆก็ช่างนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนป้าเดือนเคยบอกเสมอว่า เตรียมใจเตรียมตัวให้พร้อมนะคะ ว่าเราไปแล้วเราจะต้องเจอกับอะไรบ้าง ว่าเราจะต้องเจอกับอุปสรรคนานาทุกอย่างเราจะต้องต่อสู้และผ่านมันไปให้ได้นะคะ เพราะว่าคนเราเนี่ยเกิดมาวาสนาเราไม่เหมือนกันเนาะบุญวาสนาบารมีเราไม่เหมือนกันเราไม่เท่ากันเนาะจะทำอะไรที่แบบว่าอุ้ยคนนั้นเขาได้ดีฉันอยากได้เหมือนคนนั้น คนนี้เขาได้ดีฉันอยากได้เหมือนคนนี้ แล้วฉันจะต้องได้อย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่เหมือนกันทุกคนไปนะคะ เรื่องนี้ป้าเดือนก็ฝากเอาไว้ทุกคลิปนะคะ ว่าตนเป็นที่พึ่งของตนเนาะเพราะว่าเราอย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะทำอะไร ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหน เราจะต้องดูแลตัวเองและรักตัวเองให้มากๆ ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ป้าเดือนด้วยนะคะบ๊ายบายนะจ๊ะ